ตอนนี้เนี่ยก็ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาทำกันเลยนี่ Amazing Exia เดี๋ยวเนี่ยจะมา ตัดก่อนแล้วค่อยมาประกอบกัน ตอนนี้เนี่ยพอแกะเสร็จแล้วแกะเสร็จก็มืดพอดีเลย งั้นตอนนี้เนี่ยก็ มาประกอบกันเลย แล้วตอนนี้เนี่ยเอา หน้าปกของมันกับ อันเล็กๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็ใส่เม็ดดำๆเนี่ยใส่ลงไปด้วย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรีบใส่ ตามตัวข้างหน้าข้างหลังของมันลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็ ทางนี้เนี่ย ต้องใส่อันนึงด้วย อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบนี้แล้วก็เอา ข้างหลังของมันเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาคอของมันเนี่ย มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาบูทของบูทสีฟ้าฟ้าเนี่ย มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเอา ตรง อกของมันแดงๆเนี่ยมาใส่ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาสีเขียวๆกลมๆเนี่ย มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมา แปะสติกเกอร์ด้วย ริวว่านะริวไม่แปะดีกว่าเพราะว่าแปะแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเงินเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปะดีกว่า แล้วก็เอาอันสีฟ้าๆที่ เป็นตรงนี้ของมันเนี่ย มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาลำตัวมัน เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วนี่ ถ้าใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ เอาอันนี้เนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเป็นตัวแล้วนี่เอาเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาบูทเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ย สองอันเนี่ย มาใส่เอาไว้ตรงนี้เลย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็อันนี้เนี่ยต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะนี่ใส่สติกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้ กับอันที่ปาปินี้ทำเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาตัวของมันเนี่ย มาใส่ด้วยกัน แล้วอย่าลืมด้วยนะว่าตรงนี้เนี่ย เนี่ยข้างหน้าเนี่ยห้ามเอา กลมๆเนี่ยมาไว้ข้างหน้าต้องเอากลมๆเนี่ยมาไว้ข้างหลัง แล้วก็อย่าลืมด้วยนะว่า ทางนี้เนี่ย ก็ต้องใส่สีแดงอันนี้เนี่ยด้วย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ต่อไปเนี่ยมาทำหัวกันเลย แล้วก็ตามันเนี่ย ต้องมาแปะสติกเกอร์ด้วยก่อนแรกเนี่ยใส่ หน้ากากก่อน แปะสติกเกอร์เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาหัวสองอันนี้เนี่ยก็ต้องแปะสติกเกอร์เหมือนกัน แปะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ต้องแปะทั้งสองฝั่งเลยแปะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาหน้ากากกับตาของมัน เนี่ย มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรีบปิดลงไปเลย แม้มันจะหลุดออกมาใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ปาปาแล้วก็เอา หน้าของมันกับ เอ่อข้างหน้าตัว วี ของมันเนี่ย มาใส่ด้วยกันมาใส่ด้วยกัน แล้วก็ต้องมาแปะสติกเกอร์ด้วย แปะสติกเกอร์เสร็จแล้วก็เอา ด้านหลังของมันเนี่ยกับหัวเนี่ยมาใส่ด้วยกันใส่เสร็จแล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ข้างๆเนี่ยต้องใส่ เขียวสีเขียวๆด้วยที่จริงเนี่ย ที่จริงเนี่ยอย่าใส่ข้างหลัง ก่อนไม่งั้นเราเนี่ยจะใส่ อันนี้เนี่ย เขียวๆเนี่ยไม่ได้ อ่าパパでもまだできない。
ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ ข้างหลังได้เลย นี่ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ต้องแล้วเราเนี่ยก็ต้องเอา เม็ดสีฟ้าๆเนี่ยสองอันเนี่ย มาใส่ เดี๋ยวเขารู้สึกมันสักทีหน่อย แต่สติ๊กเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่อย่างนี้ข้างหลังเล็กมาก แล้วก็ใส่เม็ด ฟ้าๆเนี่ย
またそっち電気つけてない。
ใส่ด้วยกันใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่แล้วตอนนี้เนี่ยก็ใส่เอาไว้ใน ตัวมันได้เลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วตอนนี้เนี่ยเอาอันนี้เนี่ยเอามันออกมาแล้วก็ ต้องมาแปะสติกเกอร์ด้วย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็เอากลมๆเขียวๆเนี่ย มาใส่ด้วยกัน แล้วก็เอาอันที่เมื่อกี้นี้ทำเนี่ยกับ อันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา อันนี้เนี่ย กับ อันเล็กๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน เอาอันนี้เนี่ย นี่ กับ เอ่อตรง ขามันเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้เนี่ยมาปิดเลย ตัวนี้เนี่ยก็ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยกับ อันเล็กๆเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็อันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกันใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็เอาอันที่ปกติที่ทำเนี่ย กับ ตรงไหล่ของมันอันนี้เนี่ยต้องเอาสองอันไหล่ของมันเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นไหล่แล้วนี่ เอาอันนี้เนี่ยมาใส่เอาไว้ตรงไหล่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยต้องหันมันขึ้นมาไม่งั้นมันจะตกลงมา แล้วก็เอาอันที่ปกติที่ทำเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทำมือด้วย อันตอนนี้เนี่ยมาทำแขนอีกข้างหนึ่งของมันกันเลย แบบนี้เนี่ยต้องทำอีกอันนึง เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยยูเนี่ยจะคัดมันออกไป เพราะว่า รู้แล้วว่ามันเนี่ยทำยังไง ตอนนี้เนี่ยก็ทำแขนเนี่ยสองอันเสร็จแล้วเดี๋ยวมาใส่ลายกันดั้มกันเลย เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราทำกระโปรงกับขากันเลย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยกับ อัน เล็กๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา อันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้กับเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ที่จริงมันคือของสีขาวๆนี้ ไม่ใช่เป็นสีใสๆเขียวๆอันนั้น ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วตอนนี้เนี่ยก็เอาอันนี้เนี่ยกับอันนี้มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้เนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยกับอันเล็กๆเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เอา อันนี้เนี่ยแล้วก็มีรูใช่ไหมเอาอันปกติที่ทำเนี่ยมาใส่ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดได้เลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วเร็วลืมทำอย่างหนึ่งไป เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เนี่ยต้องทำสองอันด้วย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยกับอันนี้ เล็กๆเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยต้องทำอีกอันนึง ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันตะกี้นี้ที่ทำ กับ อันนี้เนี่ยเอาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้เนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา อันนี้อันนึงมานี่เอามาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตรงที่มันเป็นรูตรงนี้เนี่ยต้องแปะสติกเกอร์ด้วย แปะเสร็จแล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็เอาอันนี้เนี่ย กับอันแหลมๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในตรงนี้เลย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ย ใส่ลงไปในข้างบนของขาของมัน ใส่เสร็จแล้วก็เอา น่าจะเป็นเท้าของมันเนี่ยมาใส่ด้วยกัน เดี๋ยวเนี่ยลืมทำอีกอย่างหนึ่งก็คือรองเท้าของมัน แล้วก็เอาอันนี้เนี่ย กับ รองเท้าของมันเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสีฟ้าเนี่ย มาใส่ด้วยกัน แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เนี่ยต้องเอาอันเล็กๆเนี่ยมาใส่ด้วย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้เนี่ยต้องทำอีกอันนึง ทำเสร็จแล้วก็ตรงนี้เนี่ยต้องแปะสติกเกอร์ด้วย แปะเสร็จแล้วก็เอารองเท้าเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบคล้าย ขาแบบนี้เนี่ยต้องทำอีกข้างหนึ่งเลย ตอนนี้เนี่ยมาทำกระโปรงของมันกันเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย นี่ เนี่ยต้องแปะสติกเกอร์ด้วย แปะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยกับอันนี้เนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา กระโปรงข้างหน้าของมันเนี่ยมาใส่ด้วยกัน แล้วก็ <coughs> ตรงข้างหลังกระโปรงเนี่ย เอ่อตรงสองข้างตรงนี้เนี่ยต้องแปะสติกเกอร์ด้วย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา แปะสติกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้กับ อันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอากระโปรงตอนนั้นที่เราทำเนี่ย มาใส่ด้วยกัน แล้วก็เอาเม็ดเล็กๆสีแดงๆเนี่ยมาใส่เอาไว้ตรงนี้เลยนี่ แค่นี้กระโปรงก็เสร็จแล้วนี่ อ๋อแล้วก็อย่าลืมด้วยว่า ข้างล่างเนี่ยต้องใส่ ของลงไปด้วยใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ งั้นมาต่อตัวกันเลยやめてよ。いや、これ難しいな。うん。ตอนนี้ตัวมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ที่เหลือก็เหลือแค่เจ็ตแพ็กกับ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ อืม เจ็ตแพ็กกับอาวุธของมัน แล้วนี้เนี่ยมาทำอาวุธกับ เจ็ตแพ็กของมันกันเลย ตอนแรกเนี่ยทำ เอ่อ อาวุธก่อน 誰知らないでる。誰知らないでる。誰だ誰だ誰だ。虫を振って一回バケバタを作るな。
แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยกับอันนี้มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดเลยปิดมันลงไปเลย ปิดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นปืน เอาอันนี้เนี่ยกับ อันยาวๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกันเลย เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็เอาตัวที่ว่ามันคล้ายๆกับตัว N เนี่ยกับอันยาวๆที่เป็นมีทำเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันนี้เนี่ยกับปืนเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ลงไปใน ยาวๆมันตรงรูเลยทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็เอาอันนี้สองอันเนี่ยกับ อันสีเขียวๆเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบเลยนี่ แล้วก็เอากันดั้มมา ตอนแรกเนี่ยเอาดาบกับอัน ใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็เอามา วางไว้ตรงมือ พอเสร็จแล้วก็เอาอันที่ปากินีที่ทำเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วเราเนี่ยสามารถเอา ดาบ lightsaber เนี่ยมาใส่ไว้ในนี้ได้เลย แบบนี้เลยนี่ แล้วตอนนี้เนี่ยสามารถเอามีดดาบเนี่ย เอามันยืดออกมาโดยที่เราเนี่ยต้องจับอันสีฟ้าๆนี้ แล้วก็สามารถยืดมันออกมาได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ใหญ่มาก แล้วก็ตรงติดตรงมือเนี่ยสามารถให้มันเป็นดาบได้ด้วยนี่ งั้นเดี๋ยวมาทำกันต่อเลย แล้วก็เอาอันกลมๆอันนี้เนี่ยมาใส่ไว้ตรง นี้เลย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาดาบเนี่ยมาใส่เอาไว้ตรงนี้เลยนี่ มันจะเป็นรอยให้เราใส่ลงไป ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาอันนี้เนี่ยรีบปิดลงไปเลยไม่งั้นมันจะออกมา ว่าไปที่สุดท้ายสเก็ตเต แล้วก็ ตรงนี้ตรงขาวๆเนี่ยต้องมาแปะสติกเกอร์ด้วย แปะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเอาดาบเนี่ยใส่ลงไปในมือของมันได้เลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าจะใส่ดาบอันนี้เนี่ยแล้วเนี่ยต้องเอามืออีกอันนึงที่ว่ามันเป็นงอแบบนี้เนี่ย มาเปลี่ยนกัน ตอนนี้เนี่ยก็ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วตอนนี้เนี่ยมาทำโล่กันเลย แล้วก็เอาข้างหน้าโล่ของมันเนี่ยกับ เอ่อปีกข้างในของโล่ของมันเนี่ยมาใส่ด้วยกัน แล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วอีกข้างนึงเนี่ยก็ต้องใส่เหมือนกันด้วย ตอนนี้เนี่ยก็เอาข้างหลังโล่ของมันกับ อันเม็ดเล็กๆเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็มาประกอบกันเลยทำเสร็จแล้วเนี่ยข้างในนี้เนี่ยก็ต้องแปะสติกเกอร์ด้วย แปะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันสีเขียวๆกระจกของมันเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วโล่ของมันก็เสร็จแล้วนี่ ถ้าเราเนี่ยจะใส่โล่เนี่ยเราต้องเอา อัน นี้เนี่ย มาใส่ตรง อันที่มันเป็นรูของ แขนมันเนี่ยมาใส่ ใส่เสร็จแล้วก็เอาโล่ใส่เข้าไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้ตรงสีฟ้าๆตรงนี้เนี่ย สามารถเอามันเนี่ยออกมา ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย งั้นตอนนี้เนี่ยมาทำ jetpack ของมัน อันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็น jetpack ของมันก็คือ เออ เรียกว่าอะไรนะ บูทของมัน และตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยเอาอันเล็กๆกับอันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งของมันเนี่ยมาใส่ด้วยกันเลย แล้วพอเราเนี่ยทำอันนี้เสร็จแล้วก็ต้องแปะสติกเกอร์ด้วย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาแปะสติกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันปกตินี้ที่แปะกับสติกเกอร์กับเอ่อ jetpack ของมันเนี่ยเหมือนกับหม้อหุงข้าวอ่ะ มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาอันเล็กๆอันนี้เนี่ย มาใส่ด้วย ที่จริงอันเล็กๆอันนี้เนี่ยต้องมาใส่อัน ฝาของหม้อหุงข้าว ใส่เสร็จแล้วก็ปิดได้เลย ปิดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนหม้อหุงข้าวมากเลย แล้วก็อัน อันนี้เนี่ยต้องแปะแปะสติกเกอร์ด้วย แล้วเนี่ยเอาอันเม็ดเล็กๆเนี่ยกับ เออนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน แล้วแบบนี้เนี่ยต้องทำสองอันเลย แล้วเราเนี่ยเอาอันนี้เนี่ยกับอันนี้ นี่มาใส่ด้วยกัน แล้วอีกสองฝั่งเนี่ยต้องมาใส่ด้วย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราเนี่ยเอาอันประดิษฐ์ที่ทำเนี่ยกับอันตอนนั้นที่เจ็ต ที่เราทำแล้วเนี่ย มาใส่ด้วยกัน แล้วก็ตรงที่มันมีรูเนี่ยแล้วเนี่ยเอาอันที่เราเนี่ยทำสองอันเนี่ย มาใส่เอามาใส่ลงไป ใส่ทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ อ๋อแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าตรงนี้เนี่ยต้องเอามันยุบเข้าไปด้วย คือแล้วอันนี้เนี่ยมันหลุดง่ายด้วย แล้วเราเนี่ยเอาอันนี้เนี่ยกับอันนี้มาใส่ด้วยกัน แล้วใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วแบบนี้เนี่ยต้องทำถึงสี่อันเลย แล้วเราเนี่ยเอาเม็ดเล็กๆสองอันเนี่ยกับ อันนี้เนี่ย เอาเม็ดเล็กๆลงไป ใส่ลงไปใน อันขีดใต้เส้นๆของมันนะ แล้วเราเนี่ยเอาอันใหญ่ๆเนี่ยกับอันนี้นี่ มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วก็เอาอันนี้นี่ที่ทำสีอันเนี่ย มาใส่ลงไปตรงนี้เลยนี่ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เอาอัน นี้เนี่ย กับ เออ เหมือนกับไหล่ของมันเนี่ย มาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาใบ ใบเจ็ตแพ็คของมันกับอันปากีที่ทำเนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดมันลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วปีกของมันเนี่ยสามารถ ขยับได้ด้วย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา อันปากีนี้เนี่ยกับอันนี้เนี่ยมาใส่ด้วยกัน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันปากีนี้ที่ทำเนี่ยปีกของมันเนี่ย มาใส่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เนี่ยต้องทำอีกอันนึง ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถใส่เอาไว้ใน นี้ได้เลยนี่ ใส่เสร็จแล้วเจ็ตแพ็คของมันก็เสร็จแล้วนี่ แล้วอันนี้เนี่ยก็คือยานของมัน ถ้ากันดั้มเนี่ยมันตาย นี่ แล้วถ้าจะทำให้มันเป็นเจ็ตแพ็คก็ง่ายมาก เอาอันนี้เนี่ย ลงให้สุดเลย ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาข้างหลังอันนี้เนี่ยถอดมันออกมา พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาใส่มันลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วเราเนี่ยสามารถเอา อันนี้เนี่ยถอดมันออกมา แล้วก็เอาปีกของมันเนี่ย เอามันขึ้นมา แล้วก็เอาอันข้างในเนี่ย เอามันดันขึ้นมา ดันออกมาหมดเสร็จแล้วเนี่ยก็ มาใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แค่นี้เนี่ย Amazing Exia ก็เสร็จแล้ว